สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เมื่อนี้พ่อเพียร อ่านี่ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ
อ่าพ่อเพียรสิพาอ่าขึ้นไปนับขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็ไปขอโชคขอลาภ อยู่กับปู่ก่ำ
ผมคำ
อ่าปู่ก่ำอ่าถึง
หลวงพ่อสิงห์หนึ่ง
ฮะ
สิงห์สิงห์หนึ่ง สิงห์หนึ่งพ่อเจ้าพ่อสิงห์หนึ่ง
สิงห์หนึ่ง
สิงห์หนึ่งนางงาม
สิงห์หนึ่งนางงามปู่ก่ำนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอ่ะไปคุณพ่อไป ขึ้นไปข้างบน
โอ้ยไม่เหรอ
เออเขาไม่ไปกัน อ่ะสิได้นับขึ้นบันไดไปนะครับเด้อว่าสิได้จะขันนะนับจากขั้นแรกขึ้นไปแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามหนึ่งสามสองสามสาม สามสี่ สามห้าสามหก สามเจ็ด สามแปดสามเก้า สี่สิบสี่หนึ่ง สี่สองสี่สาม สี่สี่สี่ห้า สี่หกสี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้า ห้าสิบห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า หกสิบหกหนึ่งหกสองหกสาม หกสี่หกห้า หกหกหกเจ็ด หกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดสิบแปดหนึ่ง แปดสองแปดสาม แปดสี่แปดห้า แปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบว่าใจจะขาด โอ้ยสิ เหลือยาวแล้วครับ อะไรเก้าสิบอ่ะ
เก้าสิบ
เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดเก้าเก้า หนึ่งร้อย ร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสามร้อยสี่ ร้อยห้าร้อยหก ร้อยเจ็ดร้อยแปด ร้อยเก้าร้อยสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามหนึ่งสามสอง สามสามสามสี่สามห้า โอ้ย สามห้าแล้ว
พึ่งยังยังอยู่เนี่ย
สามห้าแล้ว ฮะ
แต่มาดู ผึ้งยังยังอยู่ นึกว่ามันหนีไปแล้ว
งูบ่
ผึ้ง
พึ่ง อ่ะไปอีกสู้ สามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า หกสิบหกหนึ่ง หกสองหกสาม หกสี่หกห้า หกหกหกเจ็ด หกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสิบห้าครับ เอฟ ซี ครับ ว้าย
ร้อยร้อยเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าขั้น
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าขั้น
ฮะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าขั้น
โอ้ใช่ โอ้ยผม
อ๋อ โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบห้า
มีงานเทศกาลถึง
โอ้
มาเที่ยวเขา
เทศกาลทีจะมีคนขึ้นมาใช่ไหม
มาเยอะ
มาเยอะ
ท่านทำบุญอ่ะ
โอ้มาทำบุญกัน ร้อยเจ็ดสิบห้าขั้น ตรงนี้จะเป็นสถานที่ ที่ทำบุญนะครับ ถ้าสร้างดีๆแล้วก็จะเป็น ที่
เออเพิ่งเริ่มทำ เพิ่งเริ่มสร้าง
เพิ่งเริ่มสร้างเนาะ จะเป็นจุดชมวิวก็ว่าได้ครับ ดอยปูกำ ปูหรือปู
โอ้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้ามีมันเป็นแม่
ดอยปูกำ ปูกำนางงามนะครับเนาะ ครั้งหนึ่ง ครับ เอฟ ซี ปูกำนางงามแต่ขึ้นมาตรงนี้ จะมีพระโพธิสัตว์กวนอิมครับ เอฟ ซี ครับ องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ให้เราได้กราบไหว้นะครับเนาะ องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม จะทำมือ นะครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ย เมื่อยแห้งครับ เอฟ ซี ร้อยเจ็ดสิบห้าขันเด้อครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ยครับ เอฟ ซี พระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วก็ไปดูที่ อ่า จะเป็น โอ้ขาอ่อนแท้ๆครับ อ่าจะเป็น แม่นางธรณีบิดมวยผมนะครับเนาะอ่าคุณพ่อ จะตีระฆังนะครับคุณพ่อ พ่อเพียรนะครับเนาะ อ่าตีระฆังให้ชมนะครับ อ่าจะเป็นนี้จะเป็น วัด อาจจะเป็นอ่า ไม่ใช่วัดนะครับเป็นเป็นอะไรนะพ่อ
เป็นเอ่อ อารามอาคารอะไร
เป็นอารามเฉยๆนะครับไม่ใช่วัดนะครับ เอฟ ซี ครับ
เป็น ที่สร้างอ่ะ
โอ้เพิ่งสร้างขึ้นมา
ที่เริ่ม เออ
นะครับเนาะ
น่าจะมีพระธาตุอะไรขึ้นมา
ครับ
ทางขึ้นนู้น
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งใน เอฟ ซี นะครับ
ดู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 เห็นในเมืองอะไรเนี่ย
ครับดอยดอยปู่ก่ำนะพ่ออ่า
อ่า ประจำประจำบ้าน
อ่า อ่า
เป็นเขต เขตบ้านนางงาม
เขตบ้านนางาม
และเป็นป่าชุมชนแถวนี้
ครับเป็นป่าชุมชนอยู่บน
เออเขตเขตติดต่อ
อ่า ครับ
บ้านดอน
อ๋อครับผม
แล้วเขตติดต่อชัยสถาน
ครับ
นี่เป็นที่บ้านมาสักการะบูชา
อ๋อ
แต่ก่อน แต่ก็มาจัดทำเอาพระเจ้ามาไว้
โอ้ครับผมเอาเอาเอาให้ตรงนี้เป็นที่สักการะหลายๆหมู่บ้าน
เพิ่งทำศาลา เออ หลายหมู่บ้าน
ครับผม
ทั้งแถวนี่แหละมีเทศกาลมี
ครับ ครับ
กินช้างข้าวสลากชมพู
เออครับ
แล้วก็เทศกาลวันที่ห้าธันวาวันพ่อนั่นแหละ
อ๋อ
มาจัด
อืมก็มาจัดที่นี่
จัดที่นี่
ครับอ่าหลายๆหมู่บ้านมารวมกันจัดหรือไงพ่อ
รวมรวมบ้านบ้านเราเป็นเป็นต้น
ครับอืม
เป็นศรัทธาบ้านเราบ้านเป็นศรัทธาบ้านหมู่ห้านางงาม
ครับ ครับครับผม
แต่ดอนเฟืองบ้าน ของชัยสถานมาร่วมได้หมดแล้วเนี่ย
อืม ครับผมครับ
สันประสักมาร่วมกัน
อืม
ท่านเทศกาล
พ่อนับขั้นบันไดขึ้นมาเมื่อกี้นี่กี่ขั้นพ่อ
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้าขั้นนะครับเนาะเอ่อตอนนี้จะให้ให้พ่อจุด จุดธูปตัวเลขขอพึ่งบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลุกขเทวดาเทพที่รักสมรักษาอยู่ณแห่งนี้ ขอเปิดโชคเปิดบุญบารมีให้พ่อจุดธูปให้นะครับเนาะ ครับตอนนี้ใช้พ่อเพียรนะครับเนาะให้เพิ่นเป็นผู้จุดธูปมงคลอ่าพร้อมกับธูปตัวเลข ให้นะครับเด้อ บาทที่คุณพ่อเพิ่นสิวางไหนเนาะครับเนาะ ฟัง คุณพ่อสิพาเฮ็ดนะครับ เอฟ ซี ครับสิได้เลขตัวใดส่วนเลขบันไดที่นับขึ้นมาเนาะครับเนาะร้อยเจ็ดสิบห้าขั้น ลิ้นหอยนะครับ เอ็ม ซี ว่าธรรมดานะครับเนาะ ขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อนุโมทนาสาธุบุญเอาน้ำกันเด้อครับ เอฟ ซี ครับ
เออนี่นี่เจ้าพ่ออ่าสิงห์หนึ่งเจ้าพ่อผู้กำที่ห้างสาบริเวณแถวนี้มีป่าผีเวทีใกล้ชิดติดต่อกันนี่เออเพิ่งก็เดินทางมาจากเอ่ออุดรธานีเพื่อจะมาขอโชคขอลาภจากเออเจ้าพ่อสิงห์หนึ่งเออวันนี้ก็ขอเอ่อให้มาไว้กระบูชาเป็นที่ ยึดเหนี่ยวของหมู่บ้านของตำบลก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาแวะมาแวะขอโชคขอลาภเออขอเพิ่งบุญบารมีจากเอ่อท่านพระสิงห์หนึ่งนี่จงให้มีโชคมีลาภขอมันร่ำมันรวยมาขอแม่นมันย้ำวันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภจากพระสิงห์เทศ
สาธุสาธุครับ อันนี้พ่อก็ไม่เคยจุดธูปตัวเลขนะครับเนาะวันนี้พ่อจะได้เป็นจุดครั้งแรกเป็นธูปตัวเลขนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับโอ้มันมีไอ้ตรงที่เสียบอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับ เอฟ ซี ครับ จะเป็นเห็นตัวเลขด้วยกันว่าเป็นตัวเลขตัวไหนรอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ เอฟ ซี ครับ
ที่ตายไป
อ๋อครับครับ
ทานด้วยทำก๋วยทำอะไรครับทางเหนือเขาเรียกสลาก
อ๋อเขาเรียกสลาก
เออสลากชมพู
อ๋อสลากชมพู
ชมพูก็ทำบ้านบ้านใครจะเอากี่ก๋วยก็ได้จะเอากี่ห้าก๋วยห้าคนสิบก๋วยสองก๋วยสามก๋วย
ครับ อืม อ๋อ เอาเป็น
ยังไม่หมดเนี่ยเลขสามเลขเจ็ดเห็นเจ็ดกับสามเห็นชัดเลย
เลข โอ้เห็นเจ็ดกับสาม
เออ
สองตัวแล้วนะพ่อเนาะ
สองตัว
อ้าวตอน
มันไม่ไปหมดเนาะขนาด
ครับ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามแล้วเนาะรอรอบัดนี้ก็ได้ตัวเลขคือเจ็ดสามแปดครับเนาะ เอฟ ซี ครับเอาเข้าไปใกล้ๆจังหน่อยเนาะครับ เอฟ ซี ครับเอาเบิ่งใกล้จังหน่อยนะครับชัดเจนนะครับ เอฟ ซี เจ็ดสามแปดครับเจ็ดสามแปดอย่างชัดเจนนะครับ เอฟ ซี ครับเราก็ได้ตัวเลขจากองค์ขอเลขอยู่ที่ดอยปูกำ
หลวงพ่อ ผู้กำหลวงพ่อสิงห์หนึ่ง
หลวงพ่อสิงห์หนึ่งนางามครับ เอฟ ซี ครับเป็นสิงห์หนึ่งนางามเนาะครับเนาะ เอฟ ซี นับขั้นบันไดขึ้นมาได้ร้อยเจ็ดสิบห้าขั้นนะครับเลขธูปจุดมื้อนี้ได้ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสามแปดเจ็ดร้อยสามสิบแปดนะครับมาตัดเหรียญสองตัวออกคือเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับสามแปดแปดสามแล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ครับตัวเลขที่เอาไว้นี่เนาะครับเนาะเอาสิได้เอาไว้ให้กับผู้ที่ขึ้นมามาเบิงผ่านไปผ่านมามาเห็นผู้ใดขึ้นมาเห็นงวดนี้ก็ได้โชคไปนำกันนะครับ เอฟ ซี จากคุณพ่อคุณพ่อเอา
พ่อเพียร
พ่อพ่อเปลี่ยน
เพียร
พ่อพ่อเพียรนะครับเนาะพ่อเพียรอ่าเอาพ่อสวัยกัดลืมซื้อแต่ว่าอ่าคุณพ่อเพียรอยู่เรื่อยนะครับเนาะอ่าก็เป็นผู้จุดธูปให้มื้อนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ก็ขอขอบบุญขอบคุณอ่าคุณพ่อเริ่มอีกแล้ว
พ่อเพียร
แป๊บหนึ่งเนาะครับเนาะ <laughs> เอาอ่าเป็นคุณพ่อเพียรนะครับเนาะคุณพ่อเพียรพาขึ้นมามื้อนี้มาขอโชคขอลาภจากรุกขเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่เอ่อรักสมรักษาอ่าดอยแห่งนี้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะก็อ่ะขอบคุญขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับเด้อครับอ่าหวัดดีครับคุณพ่อครับหวัดดีครับหวัดดีครับนะครับผมอ้าวครับ
ครับ ครับครับครับ
เอฟ ซี ครับบัดนี้ก็อ่าขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปอ่าของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะมื้อนี้ขึ้นมาอยู่ที่ดอยปู่ก่ำอ่าสำหรับคลิปนี้จะขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ